น้ำกระจ่างใสของเอเชียตะวันออกคือที่อยู่ของปลาและสัตว์ทะเลในแนวปะการังหลากหลายชนิดพันธุ์มากกว่าที่ไหนในโลก สัตว์แปลกและหายากบางชนิดในโลกวิวัฒนาการในที่แห่งนี้มากกว่า หนึ่งพัน ปี ในสภาพแวดล้อมนี้พืชและปลาพึ่งพากันเพื่ออยู่รอดเติบโต ตั้งแต่สัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดของมหาสมุทรไปจนถึงปลาแนวปะการังตัวจิ๋วกับปะการังสีสันสดใส การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยช่วยให้เราได้สำรวจและเข้าใจโลกที่เคยหลบซ่อนอยู่แห่งนี้เมื่อเราได้เรียนรู้วิธีที่สัตว์เหล่านี้หาเส้นทางไปตามท้องทะเล เราก็ได้คลี่คลายความลับยิ่งใหญ่ของมหาสมุทรสามเหลี่ยมปะการังบางครั้งก็เรียกกันว่าป่าแอมะซอนแห่งท้องทะเล เช่นเดียวกับป่าฝน แนวปะการังของฟิลิปปินส์เต็มไปด้วยสีสัน สีขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ตั้งแต่ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของแนวปะการัง ไปจนถึงชนิดของสัตว์ทะเลที่มาอาศัยอยู่ หนึ่งในสิ่งมีชีวิตหลากสีสันที่สุดคือดอกไม้ทะเลกับปลาการ์ตูน คู่หูทางชีวภาพของมันดอกไม้ทะเลคือสัตว์ผู้ล่าที่อยู่ในวงเดียวกับแมงกะพรุน ร่างกายทรงกระบอกของมัน ด้านบนมีหนวดล้อมกันอยู่รอบปากที่อยู่ใจกลาง การสัมผัสหนวดจะเป็นการกระตุ้นให้ปล่อยหนามที่เหมือนฉมวก ซึ่งจะฉีดพิษทำลายระบบประสาทเข้าสู่ปลาตัวเล็กที่โชคร้าย ที่ได้สัมผัสขณะว่ายผ่าน ยกเว้นแต่ ปลาการ์ตูนมันมีความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันกับดอกไม้ทะเล ปลาการ์ตูนขับไล่สัตว์ผู้ล่าและช่วยกำจัดปรสิต แลกกับความคุ้มครองภายในหนวดของดอกไม้ทะเล เชื่อกันว่าสีสันสดใสของปลาการ์ตูนช่วยล่อปลาตัวเล็กเข้ามาให้ดอกไม้ทะเลกินมันไม่ได้ว่ายน้ำว่องไวมาก แต่มันจะไล่ผู้บุกรุกทุกตัวที่รุกล้ำดอกไม้ทะเลของมัน พวกมันพิถีพิถันในการหาคู่ พบว่าปลาการ์ตูนที่เลี้ยงในตู้ ตัวเมียจะฆ่าปลาตัวผู้ที่มันเห็นว่าไม่เหมาะสม ปลาการ์ตูนไม่ได้มีภูมิคุ้มกันพิษดอกไม้ทะเลตั้งแต่เกิด มันสร้างความต้านทานด้วยการถูตัวเข้ากับเจ้าบ้านของมัน เพิ่มภูมิคุ้มกันเมื่อเวลาผ่านไป ด้วยเครื่องแบบที่เด่นชัดของมัน ปลาการ์ตูนแยกได้ทันที ระหว่างเพื่อนกับสัตว์ที่อาจเป็นศัตรู สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่พวกมันและดอกไม้ทะเลมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันด้วย คือกุ้งดอกไม้ทะเล พวกมันตัวเล็กจิ๋ว เป็นสัตว์เปลือกอ่อนเกือบโปร่งใส มันกินสาหร่าย ปรสิต และแพลงก์ตอน ที่อยู่ตามผิวดอกไม้ทะเล บางคนเรียกมันว่ากุ้งพยาบาล มันมีความสัมพันธ์พิเศษกับปลาการ์ตูน จะเห็นได้ว่ามันได้ชื่อนั้นมาอย่างไร กุ้งพยาบาลกินปรสิตตัวจิ๋วจากผิวปลาการ์ตูน แนวปะการังเต็มไปด้วยพันธมิตรที่ไม่น่าเป็นไปได้ ระหว่างสิ่งมีชีวิตในทะเลที่แตกต่างกันมาก หลายความสัมพันธ์ เช่นที่เกิดขึ้นระหว่างปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเล เป็นภาวะพึ่งพากัน ซึ่งแปลว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดได้ประโยชน์จากการร่วมมือกับอีกฝ่าย ความสัมพันธ์บางอย่างก็คือการพรางตัวรูปแบบหนึ่ง ปูเสฉวนดอกไม้ทะเล เก็บดอกไม้ทะเลมาติดไว้ที่เปลือกของมัน เพื่อใช้พรางตัว เมื่อได้เกาะไปด้วย ทำให้ดอกไม้ทะเลได้เดินทางระหว่างแหล่งหากินหลายที่ สำหรับปูเสฉวน การติดดอกไม้ทะเลไว้บนเปลือก ก็เป็นการป้องกันตัวอย่างหนึ่ง ปูตัวโตกำลังประเมินขนาดเปลือกหอยนี้ให้ตัวเอง แต่ดูเหมือนจะมีเจ้าของแล้ว ถ้าไม่มีดอกไม้ทะเลช่วยป้องกัน ปูตัวเล็กกว่าอาจถูกทำร้ายในที่สุดก็ไม่คุ้มกับการต่อสู้ ดูเหมือนปูตัวโตจะพอใจกับเปลือกของตัวเอง ผืนน้ำของฟิลิปปินส์อบอุ่นและไม่เปลี่ยนแปลงตลอดปี นั่นแปลว่าปลาผสมพันธุ์และวางไข่ได้ทั้งปี สีสันมีบทบาทสำคัญต่อปลาในแนวปะการังขณะมองหาและเลือกคู่ สีสันสร้างภาษาแห่งรักขึ้น ปลาวัวเปลี่ยนสีให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ เป็นการพรางตัวรูปแบบหนึ่ง แต่ขณะเกี้ยวพา มันก็เปลี่ยนสีเพื่อดึงดูดคู่ครองได้ เมื่อปลาวัวตัวผู้เปลี่ยนสี จะตามมาด้วยการแสดงท่าทางลูกผู้ชาย ตัวผู้จะกระดิกก้านครีบหลังส่วนแรกของมัน แล้วแผ่ครีบเอวออกกว้าง ตัวผู้จะร่ายรำแบบนี้ต่อหน้าปลาวัวตัวเมีย เพื่อแย่งชิงความสนใจ ตัวผู้บางตัวเลือกวิธีใช้กำลังข่มขู่คู่ต่อสู้อย่างดุร้าย นี่คือปลากัดทะเล ตัวเมียจะมีสีส้มอ่อน ตัวผู้สีจะออกแดงกว่า เมื่อเห็นตัวเมีย ตัวผู้จะโบกครีบของมันและเร่งสีให้เข้มขึ้น เพื่อให้ตัวเมียประทับใจ มันจะว่ายลอยตัวในแนวดิ่ง ยืดครีบออกแล้วทำท่าเหมือนหกสูงใต้น้ำที่ซ่อนตัวอยู่ตามกิ่งก้านปะการัง คือปลาที่มีพฤติกรรมหาคู่ที่ไม่เหมือนใคร ปลาแมนดาริน ซึ่งได้ชื่อนี้เพราะสีสันที่สดใส ชวนให้นึกถึงเสื้อผ้าอาภรณ์ของจักรพรรดิจีน ปกติพวกมันขี้อายมาก มันเคลื่อนไหวช้า และคอยอยู่ใกล้ปะการังที่ใช้ซ่อนตัว หรือใกล้พื้นทะเล แต่ระหว่างการเกี้ยวพา ปลาแมนดารินจะรักการผจญภัยมากขึ้น ใกล้ค่ำแล้ว มันเหลือช่วงโอกาสอีกไม่มาก นักล่าเวลากลางวันเริ่มอ่อนแรง และนักล่ายามค่ำคืนยังหลับไหลอยู่ ปลาคู่นี้รีบฉวยโอกาส มันร่ายรำเคียงคู่กัน ตัวเมียอิงแอบครีบอกของตัวผู้ ขณะเต้นจังหวะวอลซ์ช้าๆ เหนือแนวปะการังหนึ่งเมตร เมื่อมันลอยขึ้นสูงสุด ทั้งคู่พ่นไข่และน้ำเชื้อออกมา ก่อนจะรีบกลับเข้าที่ปลอดภัย ระบำรักที่สั้นและมีเสน่ห์ของปลาแมนดาริน จบลงก่อนจะมีใครรู้การพรางตัวในแนวปะการังไม่ใช่เพื่อซ่อนตัวเองเท่านั้น ปลาบางชนิดพันธุ์ต้องหาวิธีใหม่ๆ เพื่อปกป้องไข่จากหัวขโมยอย่าง ปลาปากแตรกินเนื้อสัตว์ตัวนี้ งูทะเลก็จะกินไข่ปลาอย่างยินดี ถ้ามันเจอตามใต้โขดหินและซอกแนวปะการัง ไม่ว่าจะซ่อนไข่อย่างระมัดระวังแค่ไหน พ่อแม่ปลาหลายชนิดก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องอยู่ดูแล ปลาสลิดหินทองที่เฝ้าไข่อย่างดุร้ายตัวนี้ จะจู่โจมผู้บุกรุกที่เข้ามาใกล้ มันวางไข่ตามกิ่งปะการัง จุดดำที่เราเห็นคือดวงตาที่กำลังพัฒนาของลูกปลา พวกมันเกือบพร้อมฟักเป็นตัวแล้ว ปลาการ์ตูนใช้ความสัมพันธ์ที่มีกับดอกไม้ทะเล ซ่อนไข่จากสัตว์ผู้ล่าอย่างได้ผลดีกว่า ปลาการ์ตูนลายปล้องตัวนี้พยายามอย่างหนักเพื่อแผ่ไข่ออกไป เป็นงานที่เหนื่อยยาก แต่มันต้องทำให้แน่ใจว่าไข่ของมันได้รับออกซิเจนและสัมผัสน้ำทะเลสะอาด การแผ่ไข่กระตุ้นให้ลูกปลาเติบโต และช่วยกำจัดรากับแบคทีเรีย ปลาการ์ตูนตัวนี้ก็กำลังปกป้องไข่ มันเลือกพื้นทรายสงบใต้ต้นดอกไม้ทะเลเพื่อวางไข่ มันจะคอยอยู่ใกล้แผ่ไข่อย่างระมัดระวังเพื่อพัดตะกอนจนกว่าจะฟักเป็นตัว สีสันหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดของแนวปะการังคือตัวปะการังเอง มันอาจดูเหมือนพืช แต่ที่จริงมันคือสัตว์ มันคือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตหลายพันตัวที่เรียกว่าโพลิปส์ โพลิปส์หลั่งสารแคลเซียมคาร์บอเนตออกมาเป็นชั้นใต้ร่างกาย ผ่านไปหลายพันปี จึงก่อตัวเป็นโครงสร้างแนวปะการังอย่างที่เราเห็น ปะการังสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเซลล์พืช หรือสาหร่ายซูซันเทลี เพราะมันกินเซลล์พืชเป็นอาหาร สร้างเป็นพลังงานถึงร้อยละเก้าสิบให้กับโพลิปส์ของปะการัง ด้วยการสังเคราะห์แสง เซลล์พืชนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ปะการังมีสีสัน นี่คือเหวดิ่ง ผาแนวตั้งชายขอบแนวปะการังที่ดิ่งลึกลงทะเล ปะการังที่นี่งอกงามในน้ำอุดมสารอาหารที่ลอยขึ้นมาตามแนวหน้าผาจากพื้นทะเล ปลารวมกลุ่มที่เหวดิ่งเพื่อกินแพลงก์ตอนและหาที่ซ่อนตัว เช่นปลากระมงครีบฟ้าตัวนี้ ปลาวัวดำคือผู้อาศัยในเหวดิ่งที่น่าทึ่งที่สุดชนิดหนึ่ง มันกินแพลงก์ตอนที่ลอยขึ้นมาจากจุดน้ำผุด และซ่อนตัวตามรอยแยกและแนวหินยื่นเชิงผาเมื่อกระแสน้ำแรง เมื่อเราดำลึกลงไปอีก เราจะเริ่มพบเห็นผู้อาศัยตามแนวปะการังหน้าตาประหลาด อย่างปลาแองเกลอร์ยักษ์ตัวนี้ เราลงมาลึกและมืดเกินกว่าปลาแนวปะการังจะลงมา แต่มีบางชนิดได้ปรับตัวเข้ากับชีวิตในโลกสนธยา แม้แต่ในน้ำลึกที่แทบไร้แสง การพรางตัวก็ยังจำเป็นต่อความอยู่รอดของปลา สีประกายเงาโลหะเจิดจ้าของปลากวาด เกิดขึ้นจากระบบผลึกสะท้อนแสงในผิวของมัน ขณะมันว่ายขึ้นผิวน้ำ ผลึกจะกระจายแสงที่ส่องจากด้านบน ทำให้สัตว์ที่ล่าปลากวาดมึนงง ตอนกลางคืนมันออกหาแพลงก์ต้อนสัตว์ ตอนกลางวันมันซ่อนตัวตามอุโมงค์และถ้ำเหมือนที่นี่ ปลากวาดมักแบ่งที่ซ่อนตัวกับปลาชนิดอื่นเช่น ปลากวาดแคระฝูงนี้ พวกมันปรับตัวเข้ากับชีวิตในความมืดได้ดี ด้วยดวงตาใหญ่เป็นพิเศษ ปลากวาดบางชนิดที่อาศัยอยู่ลึกกว่านี้ จะมีจุดเรืองแสงทั่วตัวเรียกว่าโฟโตฟอร์ ที่ช่วยดึงดูดเหยื่อเข้ามา ปลาเหล่านี้อาจคิดว่าตัวเองปลอดภัย แต่มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาในอุโมงค์ เจ้าแห่งการพรางตัว ปลากบยักษ์ เปลี่ยนสีผิวของมันให้เหมือนฟองน้ำที่มันอาศัยอยู่ได้ ลำตัวปลากบยักษ์เต็มไปด้วยหนามแหลมและตุ่มหูด พวกมันยังมีกรามที่ยืดหยุ่นได้ เหมาะกับสัตว์กินเนื้อจอมตะกละอย่างปลากบ มันกินทุกอย่างที่ผ่านหน้า รวมทั้งปลากวาดและกระทั่งปลากบด้วยกัน ในความมืด สัตว์บางชนิดเผยความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่ หอยเชลล์ไฟฟ้าหรือหอยดิสโก้เหมือนจะถูกไฟกระชากใส่ แต่ความจริงเป็นเพียงแสงวาบจากสารซิลิก้าขนาดจิ๋ว แสงวาบคือคำเตือน หากแตะต้องมัน ปากที่มีพิษจะปล่อยกรดซัลฟูริกที่ทำให้เกิดภาวะแข็งทื่อไม่เคลื่อนไหวในสัตว์ที่เข้าจู่โจม โครงสร้างถ้ำน่าประทับใจ ใกล้เกาะเพสคาดอร์ในฟิลิปปินส์ คือถ้ำมหาวิหาร ที่นี่เราพบสัตว์หลายชนิดที่ใช้ประโยชน์จากสีสันและการพรางตัว ปูกล่องได้ชื่อตามความสามารถในการเก็บร่างกายของมัน ด้วยการงอขาและพับก้ามเข้ามา เป็นรูปทรงเหมือนกล่อง ทำให้มันฝังร่างได้เกือบทั้งตัว สิ่งเดียวที่ยังมองเห็นคือดวงตาที่โผล่ขึ้นจากทราย ในความมืดสลัวของถ้ำ สัตว์บางชนิดเช่น กุ้งพยาบาลตัวนี้ ใช้สีสันสดใสเพื่อดึงดูดความสนใจ มันจะโบกหนวดเพื่อล่อปลาไหลหรือปลาให้เข้ามา มันไม่ใช่สัตว์ผู้ล่า มันคือพยาบาลตัวจริงที่เสนอขายบริการ พวกมันกินสาหร่ายและปรสิตที่อยู่บนผิวปลาตัวอื่น สีสดใสเห็นชัดเจนในความมืด ปลาปากกระเป้าจุดขาวพบได้ที่ความลึก สามสิบห้า เมตร มันสามารถทำให้จุดสีขาวบนตัวเข้มขึ้นได้ เพื่อให้เท่ากับระดับแสงของสภาพแวดล้อม เช่นเดียวกับปลาปากกระเป้าจุดขาว ปลาอมไข่ยักษ์เป็นสัตว์หากินกลางคืน และจะหาที่มืดๆซ่อนตัวตอนกลางวัน ในถ้ำหรือใต้ชะง่อนหิน แถบสีเหลืองน้ำตาลบนตัวมัน เหมาะใช้พรางตัวในพื้นที่แสงน้อยนี้ ถ้ำมหาวิหารเป็นที่ซ่อนตัวชั้นดีของสัตว์ที่อาศัยอยู่ ตรงข้ามกับสัตว์ที่อาศัยตามพื้นมหาสมุทรที่ต้องพึ่งพาเทคนิคการพรางตัวที่ชาญฉลาด ปลากระบี่เดินทางไปตามพื้นทะเลด้วยการลากตัวไปตามพื้น ตัวมันปกคลุมด้วยสีกระดำกระด่าง เช่นเดียวกับพื้นทราย เพื่อไม่ให้ใครเห็นการเคลื่อนไหว ปลาอมไข่โกสเปกที่มีดวงตาปูดโตเป็นสัญลักษณ์ ขุดโพรงเพื่อซ่อนตัวจากผู้ล่า และเพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อ สัตว์บนพื้นทะเลไม่ได้มองเห็นทุกตัว แต่ตัวที่มองไม่เห็นมักทำความตกลงกับตัวที่มองเห็น เช่นปลาบูเหลืองที่ผูกพันเหนียวแน่นกับคู่หู กุ้งมือปืน ปลาบูเหลืองขุดโพรงเองไม่ได้ แต่กุ้งมือปืนทำได้ เพื่อตอบแทนที่กุ้งมือปืนทำงานก่อสร้างให้ ปลาบูจะทำหน้าที่เฝ้ายาม และด้วยหนวดของกุ้ง ทั้งคู่จึงสื่อสารกันได้ตลอด ถ้าปลาบูรู้สึกถึงอันตราย ทั้งคู่จะถอยกลับเข้าโพรงที่ปลอดภัย การจะเข้าใจบทบาทของสีสันในแนวปะการัง เราต้องมองโลกใต้น้ำผ่านสายตาสัตว์ที่อาศัยอยู่ สิ่งที่มนุษย์เรามองว่ามีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นการพรางตัวหรือไม่ อาจแตกต่างไม่ว่าจะเป็นการพรางตัวหรือไม่ อาจแตกต่างมากจากสิ่งที่ปลามีปฏิกิริยาต่อกัน นักชีววิทยาทางทะเลเพิ่งเริ่มเข้าใจภาษาแห่งสีสันอันซับซ้อน
Every day I help my mom do housework. Monday I help my mom do housework.
ด้วยการ ศึกษาพฤติกรรมและเทคโนโลยีใหม่
Tuesday
นักวิทยาศาสตร์
I help my mom do housework.
เริ่มคลี่คลายรหัสลับ เกี่ยวกับสีสันแห่งโลกใต้
Wednesday
น้ำ
I help my mom do housework. Thursday
รวมทั้ง ความลับสุดยอด
I help my mom do housework.
ของสัตว์ขนาดใหญ่ที่สุด ที่อาศัยในแนวปะการัง
Friday I help my mom do housework.
ฉลามวาฬ
Saturday I help my mom do housework.
ปลา ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สัตว์มโหฬารตัวนี้ยาวประมาณ
Sunday I
ยี่สิบ ห้า ฟุต
help my
และหนักได้ถึง สิบห้า ตัน ฉลามวาฬมีลวดลายลักษณะเฉพาะเป็นจุดและแถบสีอ่อนบนหลัง จุดจะกระจายตัวในรูปแบบที่เชื่อว่าต่างกันในฉลามแต่ละตัว เหมือนลายนิ้วมือมนุษย์ รูปแบบของจุดแต่ละชุดจะคงเดิมไปชั่วชีวิตฉลาม เช่นเดียวกับจุดบนตัวสัตว์ทะเลชนิดอื่น มันอาจมีไว้พรางตัว สะท้อนและกระจายแสงเพื่อขับไล่ผู้ล่า แต่ในเมื่อฉลามวาฬมีสัตว์ผู้ล่าน้อยมาก นักวิทยาศาสตร์บางคนจึงคิดว่าลวดลายมีไว้ด้วยเหตุผลอื่น เป็นไปได้ว่าจุดเหล่านี้ช่วยป้องกันฉลามจากแสงอาทิตย์ เพราะมันใช้เวลาส่วนใหญ่หาแพลงก์ตอนและกินปลาใกล้ผิวน้ำ แม้จะมีขนาดใหญ่โต ฉลามวาฬกลับกินแพลงก์ตอนเกือบเพียงอย่างเดียว โดยกินกว่าวันละ ยี่สิบ กิโลกรัม ฉลามวาฬมักว่ายอยู่ตามลำพัง แต่ที่ฟิลิปปินส์ บางครั้งจะเห็นมันว่ายเป็นฝูงอยู่กับพี่น้องในบริเวณที่มีอาหารเหลือเฟือ ฉลามวาฬเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ จำนวนฉลามลดลงกว่าร้อยละห้าสิบในช่วง เจ็ดสิบห้า ปีที่ผ่านมา อันตรายที่มันเผชิญไม่ใช่จากปลาชนิดอื่น แต่เป็นจากมนุษย์เรา พิษจากพลาสติกในท้องทะเล การลักลอบล่า และติดอยู่ในอวนจับปลา ล้วนเสี่ยงต่อการอยู่รอดของมัน เพื่อติดตามจำนวนประชากรฉลามวาฬ นักวิจัยมักใช้ลายจุดที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้จับตาดูฉลามแต่ละตัวได้ และได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นว่าจะคุ้มครองสัตว์ยักษ์นี้อย่างไร แนวปะการังเองก็เสี่ยงกับหลายปัจจัยเรื่องความอยู่รอด ในศตวรรษที่ผ่านมา ครึ่งหนึ่งของแนวปะการัง ถ้าไม่ตายก็อยู่ในสภาพวิกฤต แต่ความเข้าใจเรื่องสีสันและการพรางตัวของเราได้ช่วยให้เราได้ปกป้องสัตว์สายพันธุ์สำคัญ อย่างฉลามวาฬและเต่า แนวปะการังคือระบบนิเวศหนึ่งที่เปราะบางที่สุดในโลก อุณหภูมิท้องทะเลที่สูงขึ้นแค่ไม่กี่องศา ทำให้เกิดปะการังฟอกขาวเป็นวงกว้างได้ ปะการังสูญเสียเซลล์พืชไป และถ้าไม่มีโอกาสได้ฟื้นตัว สีสันงดงามของปะการังในท้องทะเลจะหายไปตลอดกาล แนวปะการังหลายแห่งกำลังวิกฤต สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจการทำงานของระบบนิเวศนี้ ที่แน่นอนก็คือ โลกแห่งสีสันและการพรางตัวใต้เกลียวคลื่น ต้องการทั้งการปกป้องและความเข้าใจของเรา จากแนวปะการังน้ำตื้นไปถึงพื้นทะเล เราได้เห็นว่าสีสันและการพรางตัวได้ปั้นแต่งทุกแง่มุมของโลกใต้ทะเล เป็นโลกที่เคลื่อนไหวไม่หยุด เป็นการร่ายรำและลานตา ที่ทุกสีสันและลวดลายล้วนมีจุดประสงค์ เพื่อซ่อนตัวจากผู้ล่า เพื่อจดจำสายพันธุ์เดียวกันได้ในแนวปะการังที่แน่นขนัด เพื่อช่วยหาทิศทางเมื่อเดินทางหลายพันไมล์ หรือเพื่อหาคู่ ทั้งดอกไม้ทะเลและปะการัง รวมทั้งสัตว์รุกรานและสัตว์ผู้ล่าพิษร้าย เราเสี่ยงอันตรายเพราะละเลยภาษาของสีสันและการพรางตัว และสิ่งที่มันบอกเราเกี่ยวกับชีวิตสัตว์ทะเล เมื่อได้เรียนรู้ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความงามของแนวปะการัง เราก็ได้เรียนรู้วิธีอนุรักษ์มันไว้สำหรับคนรุ่นต่อไป